ฮะ อะไร
ไม่เป็นไร ให้เปิดก่อนเถอะ
ทำหลัง ทำหลังท้ายก็ได้
<laughs> พอ
นะ
สามชาหน่อย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เสร็จเรียบร้อยครับแตรนะครับ เหลือ อะไรยางนะครับยาง บันไดใส่เสร็จแล้ว ระบบไฟก็เสร็จแล้วเหลือมิชลินยังไม่ได้ต่อไฟนะครับ เอาไว้ก่อน ทะเบียนก็ นี่ครับ ทะเบียนใส่ไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่า มันไม่ได้กึ่งกลางครับเดี๋ยวต้องแก้ใหม่ นี่ โอ้โหขอดีมากเลย ช่างเหี่ยวก็เดินทางกลับบ้านแล้วครับ ตังก็ผมยังไม่ได้จ่ายนะ เพราะว่ายังไม่ได้คิดค่าเสียหายกัน เอาไปดูช่างบอยกันหน่อยครับช่างบอยกำลังทำอะไรอยู่ เอ๊ะท่อเขาเจาะรูยังเนี่ยไล่เจาะรูยังนะเดี๋ยวนะ ช่างบอย ฝั่งนี้เจาะยัง อ๋อเจาะแล้วเหรอ โอเคครับผม โอ้ จะใส่ป้ายทะเบียนครับ เดี๋ยวส่งไปในแชทเด้อค่าใช้จ่าย ปีหน้าค่อยส่งไปเด้อ <laughs>
รู้จะมาทำปีหน้า
เออ
ไปแล้วลูกค้าเรา
โอเคไปไหนก็ไป ช่วย ติ๊งติ๊งติ๊งเฮ้ยเฮ้ยเบนซ์หรือเปล่าโหไม่ใช่ มิซูทำแต่2 วันนะครับแต่ว่าก็คือมาแบบครึ่งวันอะ มาประมาณเที่ยงเงี้ย ทำครึ่งวันก็เป็น1วันครับ4ปากประมาณ ราคาประมาณ น่าจะหลักหมื่นนะหมื่นต้นๆนะ ถึงหรือเปล่า เคยติดกับแกตอนนั้นน่ะม้าขาวอ่ะแกเอา 5,000 นะ1ตัวนะ แต่ว่า อันนี้น่าจะ ไม่รู้ครับ สิบอล มาจากไหน
ใช่ครับ
อันนี้ท่อเราไล่เจาะรูหมดแล้วครับนี่ ต้องเจาะครับไม่งั้นน้ำมันขังครับนี่ ไล่เจาะหมดแล้วครับ เหลือยางครับยางนี่สั่งมาจากชลบุรีนะ แต่เมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวต้องเอาไป ล้างอัดฉีดนะครับแล้วก็ ดูดฝุ่นเช็ด ปัดเงา ได้ไหมช่างโป้
เดี๋ยวครับกำลังหาเหลี่ยม มันเป็นรอยน็อตของมันเนี่ยครับ มันไม่ใช่รอยน็อตที่เราเจาะนะ มันเลื่อนไม่ได้
เนี่ยมันห่างกันเยอะนะ
โมจีติตัง เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขยับให้ครับ
มาแล้วครับดอกสว่าน เหล็กไม่หนาเท่าไหร่ตรงเนี้ย
อันนี้ใส่อะไร
เหล็ก 4 มิลฮะ
ทะเบียน ใส่อะไรทะเบียน
ใส่ทะเบียน เนี่ย เสียบอลว่าเท่าไหร่
เท่าไหร่ ผมไม่รู้เนาะ
900
ทีเนี้ย
เก่านอก
ก็นอก
ใช่ มันแพงไว้ตรงเก่านอกนี่แหละว่า ขาดเสิร์ฟอาหารเนี่ย เสียบอลมาจากไหน
คนชัยครับ
ฮะ
ผมฝรั่งคนชัยมา
อ๋อ อู้ ทำไมมันแข็งจังวะ
น้าครับ
4 มิลเอง
<laughs> น้ำกันเลยครับ เจาะสวานมือนะ
โอ้
ไม่มีแรงกด
เอาแรงไปไหนหมด
ครับ
เอาแรงไปไหนหมด
<laughs> เดินทั้งวันแล้ววันนี้
โอ้5 โมงแล้วเริ่มหมดแรง
นั่นแหละครับ
เหล็กต้องนิ่มๆ เรื่อยๆ แต่กลางในปรากฏลัก
เหรอ โอ้
เอาแค่นี้ก่อนรูนี้
โห <laughs> มันเจาะต้องเจาะรูเล็กก่อน
ครับ
มันต้องทะลวงรูเล็กทะลุก่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เกือบแล้วครับเสียบอล
สวยสวยสวย
นี่เสียบอลวันนี้เอา Accord มา ขับนี้ไหมเสียบอล
ครับ
คันเนี้ย ฮะ
สบายสบายครับ
สบายสบาย
104 105 106
โอ้โห เกียร์เดิมๆใช่ไหมนี่ เครื่องเดิมเกียร์เดิม
คนเดิม
อ๋อแต่ภายนอกนี่ซิ่งมากเลยครับ สุดจัดครับ เอาเสียบอลก็เจาะยังไม่ทะลุครับ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เสียบอล เสียโป้ เฮ้ยเสียบอย <laughs> หลงหมดแล้วครับ รู้แหละ
รู้แล้ว เล็กเนี่ยแป๊บเดียว
โอ้โห หยาบ กดหน่อยได้แล้ว
ยังไม่เข้าครับ
เอายังอีก
ดอกมันหลุด
โอ
โดมมันเข้าในหน่อย้
ย ตายเลย
เอาฝั่งนู้นง่ายเถอะฝั่งนี้ยาก
ใจเย็นครับ
เอาลองใหม่ครับ นี่น่าจะได้อยู่ นั่นละ นี่เสียบอลไม่ใช่จับสองตัวป่ะ เอ้ยเสียบอยอุ้ยบอยใบไม้นี่ลงนี่แหละ
จับสองเนี่ยครับ ผมคิดว่าจับสี่เลย
จับสอง
สองเนี่ย
ครับ
ไม่เต็ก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 นะครับ
เอาแล้วเราจะจับทะเบียนยังไงดี
<laughs> อันนี้อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ฮะ
อันไหนอยู่ข้างล่างผมไม่เคยใส่ทะเบียนกัน
งั้นจับสี่ถูกแล้ว จับสี่ถูกแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหม
เพราะว่าเราต้องยึดทะเบียนไปเลยตรงนี้
ครับ
เฮ้ยทะเบียนเรายึดสี่เลยเหรอ สี่เลยเนาะมันจะได้อยู่
ว่าเดี๋ยวมันสึก
ใช่ใช่ใช่โอเคถูกแล้ว เอาสี่เลย นี่ครับ มาจากไหนนะ อุบล
บนครับ
มาเอาขี้ไก่ท
ครับ
ี่ไหน
ซับตะขอ
ซับตะเคาะ
น้องบุญนาค
หนองบุญนาคเอาไปลงอยู่บน
ครับ
โอ้ หกล้อแบบไหนอ่ะหกล้อเกษตรเหรอ
ครับพ่อเกษตร
ข้อเกษตรเหรอ
ไม่กล้า
ไม่กล้า FC จากอุบลครับ
ช่างเหี่ยวทำแต่นะครับ
ใช่ เสร็จแล้ว
เห็นแต่รถเกียร์วิ่งไป
มาคนเดียวเหรอ
มากับแฟนครับ
อ๋อ จอดกินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ไกลไหมละ
ครับ
อ๋อเขายังไม่ปิดเหรอ
ยังครับยังเปิด
ไม่ยาก
ในทะเบียนครับ
นู่นไงอยู่ข้างหลัง ขวดเบียร์เพียบเลย
ขอสักรูปหน่อยนะครับ
ฮะ
ขอสักรูป
ครับได้เลยครับ เสียบอลเสียบอลมาเล็งทะเบียนหน่อยตรงไหม <laughs> หลอกเสียบอลให้มา ซื้อลอตเตอรี่เลยเด้อ
ได้
เผื่อมันออก ผมซื้อไปแล้ว มีพอดีเลย947
อืม
ซื้อไปวิ่งดินหน่อยเสีย
แล้ว
ซื้อไปวิ่งดิน
ตังค์ไม่พอ
อ๋อ แถวอุบลเขา เล่นรถแบบไหน
ก็รถ
แถวบ้าน
ไปจากสุรินทร์นี่นะครับ
รถแถวชุมพลนะ
ทุกวันนี้มีแต่ของนอกไปแล้ว ขอบคุณครับ
ครับ เดินทางปลอดภัยครับผม
ครับผม
ไม่มีติ๊กเกอร์ให้เลย
นี่นานี่นากรูเก่ง
เอานี่ ช่างโป้อยู่นี่ เอาให้ตรงนะลูกเพ่
มันเหมือนมันจะต้องจอมาครับ
ขยับได้ขยับเลย
ผมอยากได้สุดแค่นั้นแหละครับ
ครับ เราก็ทะลวงตัวนี้ได้ไหมเออ
นั่นแหละครับ
นั่นทะลวงตัวนี้
เลื่อนต้องเลื่อนตัวนี้ครับ
ใช่แล้วก็ต้องเลื่อน เพราะว่ามันไม่กึ่งกลางครับ
ใจ
ดูมันเหมือนกันไหมบอย
ครับ
<laughs> มาดูแบบบ่ ป้ายมันคนละป้าย อันนั้นป้ายไทย อันนี้ป้ายนอกครับ ข้างหน้าเป็นไทย ข้างหลังเป็นนอก ใช่ไหม
หยุดสั้นนะ หยุด นั่นก่อนไหมเพราะว่า กลัวมันหมุนตามหมุนไหม
ไม่รู้เลย
แล้วมันไม่มีที่จับอีก
เออต้องยึดก่อนเลย
ครับ
เออใช่ เป๊ะ มันเหมือนถาดไอ เสิร์ฟอาหารยังไงไม่รู้
ใช่ที่ผมเลย
ว่าไหม เออ
พวกเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟแก้วพวกน้ำพวกอะไรเนี่ย
อ่ะขันน็อตก่อน นี่ครับซื้อลอตเตอรี่เรียบร้อยครับ947ป้ายเมืองนอกจะมีตัวล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ น่าจะเอาอยู่นะแค่นี้ สวยงามครับ ไฟสองป้ายแล้วก็มีนะครับนุ่น ไฟสองป้ายครับต้องมี อันนี้ป้ายหน้าครับเราต้องโมดิฟายใหม่ครับ ฝั่งนี้ได้ปะ
นี่ครับตรงยาวตรงนี้ตรงยาวตรงนี้ครับ
วันนี้มันกว้างกว่าผม
มันสั้นไปครับ
มันไม่ได้กึ่งกลางครับ อันนี้น่าจะเป็นเลดปั๊มเนาะ เนี่ยปั๊มขึ้นรูปมาเลย โอ้ ทุนน้อยเนี่ยอยู่ทั้งวันเลยครับ
แล้วมือ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วเดี๋ยวทำขายึด
ปู้เลยใช่ไหมโอ้โห รถกระบะยังหอนนะ
บะหอน
ไหนไปดู ได้ไหม นั่นละ นี่แหละตรงกลางละ เหลือยางครับพี่น้อง ไม่รู้จะมาวันไหนครับ สั่ง2 เส้น เห็นร้านบอกว่า 3 ถึง 5 วันถึงโอ้มันนานมากเลย โอ้ได้เวลาถอนแล้วตัว หิวแล้วนี่ หิวเบียร์แล้ว
เจ๊ช่างเนื้อครับเจ๊ ช่างเริ่มระมูลแล้ว
ตัวน้อย ได้เวลาถอนแล้ว เดี๋ยวนี้หันไป ซื้อขายวัวควายซะแล้ว แต่มันเงินดีกว่า6 ล้อเนาะ
มันไม่ต้องซ่อม
เนาะ มันไม่ต้องซ่อม ทุนน้อยเล่นจนรู้แล้ว เหนื่อยนะ
ไอ้มันเซลเล่นปุ๊บไอ้มันเซลมีความรู้ของน้องนะ
เอาละครับ
จบเลย
ตรงแล้วครับตอนนี้เป๊ะ ต้องดัดแปลงนิดหนึ่งครับ พรุ่งนี้ก็จะไล่ถ่ายน้ำมันเครื่องครับ น้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ เอาละครับรถ ทุนน้อยครับเรียบร้อยดีครับ โอ้ย หอนกว่ารถผมอีกอ่ะ โอ้ สุดยอดเลย เอาละครับเรียบร้อยครับใส่เป็นป้ายทะเบียนเรียบร้อยครับผม นี่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังครับ นี่ครับ โอ้ลองท่อป่ะน่ะนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ช่างเลิกงานแล้วเก็บข้าวเก็บของแล้วครับ